นี่คือสามเทคนิคง่ายๆที่ทำให้คนหลงรักคุณ นะครับ เทคนิคที่หนึ่ง คือการที่คุณพูดเป็น นะครับเทคนิคที่หนึ่งคือการที่คุณพูดเป็น พูดเป็นหมายความอะไรไม่ใช่พูด ไม่ใช่ครับ การพูดเป็นมันคือการที่ คุณสื่อสารกับอีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นมิตรรู้สึกมันเกิดการ trust นะครับเกิดการ touching คืออะไรหมายความว่าเวลาคุณคุยกับเขาเนี่ยมันถูกคอ นะครับคุยกันถูกคอครับ คุณต้องเข้าใจว่าคำไหนควรพูดคำไหนไม่ควรพูดคำไหนควรถามคำไหนไม่ควรถามคำไหนถามไปแล้วเขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากเลยแต่คำไหนถามไปแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนตัวเอง โดนกดดัน อันที่หนึ่งคือคุณต้องพูดเป็น นะครับ อันที่สองคุณต้องโน้มน้าวใจคนเป็น นะครับการโน้มน้าวหมายความอะไร หมายความว่าคุณต้องทำให้เขาเห็นด้วยกับคำพูดของคุณ ทุกคำพูด นะครับ ทำให้เขาเห็นด้วยกับคำพูดของเราทุกคำพูดฉันชี้นกมันว่านกฉันชี้ไม้มันว่าไม้ฉันชี้ควายมันว่าควายฉันชี้หมีมันว่าหมี ฉันชี้รถมันว่ารถฉันชี้สิบล้อมันว่าสิบล้อฉันชี้รถไถมันว่ารถไถฉันชี้จักรยานมันว่าจักรยานฉันชี้อีแตนมันยังว่าอีแตนเลย ฉันชี้เทสลามันว่าเทสลา <laughs> อันที่สองคือต้องโน้มน้าวใจเขาให้ได้ให้เขาเห็นด้วยกับทุกๆความคิดของเรา นะครับ อันที่สาม เพิ่มมูลค่าในตัวเองตลอดเวลาเป็นคนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพการแต่งตัวทั้งหมดอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะครับไม่ปล่อยชีวิตของตัวเองให้พรุงพรังยุ่งเหยิงต่างๆทรงผมทรงผมต่างๆดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความสะอาดส่วนหนึ่งมันเป็นเสน่ห์ทำให้คนหลงรักเราด้วยนะครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยการดูแลตัวเองเทคนิคที่สามคือการดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา แค่นี้มันทำให้คนหลงรักเราได้แล้วครับแต่คนจะไม่หลงรักเราก็ต่อเมื่อ วิงวอนอ้อนวอนขอความรักฉันดีกับคุณแล้วทำไมคุณไม่รักฉันกลับมาฉันให้เงินคุณไปเท่าไหร่ฉันซื้อกระเป๋าให้คุณไปเท่าไหร่ฉันซื้อรถให้คุณไปเท่าไหร่ ทรยศ <laughs> พอเขาเขาเขาไม่ตอบความรักเรามาเราก็จะไปทวงบุญคุณอย่างนั้นไม่ใช่ครับ เรื่องนี้เนี่ยครูสอนอยู่ในสักการะมีชุดคำพูดทั้งหมด มันมีเก้าข้อห้ามทำสามสิบสามคำห้ามพูด นะครับ แล้วมันจะมีเก้าความรู้สึกที่คนอยากได้จากการมีแฟน จริงๆเขาไม่ได้ไม่มีใครรักเราเลยนะครับในโลกใบนี้ ไม่มีใครรักเรา แต่เขา จะแสดงความรู้สึกอบอุ่นหรือความชอบเนื้อชอบใจก็ต่อเมื่อเขาได้รับความรู้สึกอะไรบางอย่างจากการครอบครองคุณ นะครับเขาได้เขารู้สึกว่าได้รับความรู้สึกอะไรบางอย่างจากการครอบครองคุณ หนึ่งอีโก้ นะครับพาไปอวดเพื่อนได้ อันนี้ก็อยู่ในสั่งรักนะครับใช่ไหมครับนะ